เอาปฏิบัติชัดเจนเห็นแจ้งพญานาคมาแสดงถือทิฏฐิถือโตว่าอวดเก่ง เบ่งวิธีกีดกัน หลวงปู่มั่นกะบ่กลัวท่านมีจิตแก่กล้าศีลาวัดบริสุทธิ์บำเพ็ญเพียรสมาธิต่อองค์พุทโธเจ้า อยู่ในเขาอยู่ในธรรมจำศีลสิ้นห่วงกามคุณทั้งปวงหลวงปู่ตัดออกศีลศีลตั้งได้นั่งเพียรพญานาคยังเกียบเปลี่ยนตัวกิเลสตัณหาถือทิฏฐิมานะยกตนว่าเหนือทานพอสันดานมันฟังไว้อยู่ในตัวมัวมืดกิเลสากอกลุ่มบ่เห็นแจ้งแห่งพระธรรม หลวงปู่มันเทศโปรดสัมว่ากำไยสิมาหาเจ้าเด้อลดทิฏฐิมานะแผ่เมตตาน้ำพร้อมหน้าข้ายอมหลวงปู่มั่นขันติธรรมตั้งเทียงปฏิบัติโยธรรมโอ้ยเจ็ดมือ จังคอยนี้โอ้ยเจ็ดมือ จังคอยนี้กำยังมี โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอาฟ้อนงามๆคือจังข่อยเฮ็ดท่าแม่งหมอดตอดว่างันได้เป็นหยังฟ้อนงามๆฟ้อนลีลาออกดีๆออกศีลให้งามๆ แล้วละเพิ่นแต่ว่าก้อนกี่พญานาคมันโอหังย่างเสียงดังเดินจงกรมกะว่าแห้งสะเทือนธรรมบริกรรมย่านกล้าสมาบัติมันกะจมจมอยู่ในไต ธรรมโคตรมวนบ่โลกกวน ธรรมบทบันมวนท่านเลยแผ่เมตตาจิตยาจับผิดผู้ทรงศีลทินสถานของทานเลิกสันดานเลี้ยวลายเลิกอิสาตาบาปหลวงปู่สา ธุก็จะหูทันอ่านเห็น บอกให้นาคละเว้นละละเว้นทำบาปปาปังสะเดอมันสิฝังลงดินบาปกรรมเสียนำต่อให้ถือข้องสินห้ารักษาตนพ้นจากที่ให้เลิกมีทิฏฐิแผงวิธีเดชดาหาเรื่องใส่แต่คน ท่านสิหนีบ่พ้นบ่บ่พ้นบ่สัตว์กรรมเดรัจฉานทรมานทนทุกข์ อยู่อบายอะไรหืนนาคจังเมื่นตาขึ้นนมัสการท่านหลวงปู่ลดทิฏฐิบ่ต่อสู่โอเห็นโห แห่งพระธรรมโอเห็นโห แห่งพระธรรมบุญกรรมมี โอ้ยนอ โห เอลันโน